ไม่ได้
แข็งไง
ใกล้ๆนี่เลย
เนี่ยไอ้บ้านข้างหน้าเนี่ย
โซนเอฟนี่ไงนี่ไง
ปิดไป
บ้านวัว
เบิ้มจากตรงไหนดีวะ เอาเรื่องกูดูก่อน ไอ้ตรงไฮมันน่าสงสัยอยู่แล้ว
เนี่ยตรงไฮเหล็กไฮ
ตรงไฮ
เอาไงวะ
อันนี้ห้องของเลย
เอาป่ะตรงนี้ป่ะ
เราบึ้มฐานเลยปะล่ะไอ้บึ้มฐานมันเข้าไม่ได้
ขึ้นเลยเราตัดใจเฉย
บึ้มฐานมันเข้าไม่ได้ต้องบึ้มกำแพง
เออ
cover หน่อย cover หน่อย
ดู
ดูให้อยู่ดูให้อยู่
ไอ้ตีอะ
ใช้กี่ลูกวะ
กำลังทำบ้านอยู่แป๊บนึง
ทำบ้านอยู่มั้ง
ใช่ไหม
ดูนะ
ได้อยู่
เหลือเท่าไหร่ถ้าเหลือนิดเดียวเดี๋ยวใช้ปืนยิง
เหลือ1,300เหลือ 1,300
ไม่แหลบดูไว้แต่ ไอ้ข้างหลังเอา
เหลือ1,100 1,037เอ๊ะ
บ้านใหญ่
ตอนนี้ยิงนี่ยิงนี่ เป็นที่ ยิงประตูกระดาษตรงมุมเลยเพื่อน
ซ้ายหรือขวา
เนี่ยยิงอัดไปตรงนั้นเลยไอ้ตรงมุมอ่ะ
ขวาด้วย
มุมสามเหลี่ยมนั่นแหละสวยห้องของห้องของห้องของมาเดินมาเดินยิงอีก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 ถอย
ลองป้อมปืนนะลองป้อมปืน เฮ้ย
ไม่มีคนมีคน
ยิงมันตาย
cover
ตายละตายละ
โอเค ขออีกลูกนะไอ้ยิงอีกลูกนึง
เลย
เหลือคมเหลือทั้งหมด9 ลูก ไปผมอีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งลบ
อีกลูกนึงอีกลูกเดียวอ่ะยิงเลยยิงเลย
มา
สวย
ไม่โดน
พอ
เก็บของเลยเก็บของเลยบิวบิว
เช็คก่อนเช็คก่อน
นั่น
บิวบิวบิวลูกเลยลูกเลยมี C4
เกาะอะไรเอาไปให้หมด
เดี๋ยว C4 8บิวก่อนมาดิ
นี่อะไรชุดดำน้ำเหรอ
เดี๋ยว C4 8บิวก่อน
ถอย
เอาที่โฟแปดบิวแล้วก็สร้างบิวแล้วก็ <coughs> ล็อกไปเลย
โอเค
ทำปิดตายไปเลย
แต่ไม่มีไม้ไม่ได้ไม้ไม่ได้
นี่อย่าไปอย่าไปอย่าไปอย่าตามมา
ระวังคนนะ
เอ้ยนู่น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 
ไปไหน
ไกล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 
คนมาเหรอหรือว่าอะไร กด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 บิวกดบิว
อ๋ออันนี้กระสุนอะไรเนี่ย
กดแล้วใช่ไหมโอเค
ไปชุดเต็มเลยเอาเก็บชุด
ไอชุดพวกเนี้ยไม่ต้องเอาไปก็ได้
โอ้ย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 มีคนยิงมีคนยิง
แต่เข้ามาที่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกำลังอันนี้อยู่เลย กำลังเปลี่ยนกระสุนอยู่เลย
เข้ามาเข้ามาโดนเลยเพื่อน
เฮ้ยคน
เข้ามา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 
ต้นไม้ตัวเปล่า
โอ้ยโดดไม่ขึ้น
ลบ
ใจเย็นใจเย็น โอเคสวย
พูดถึงเราเอาไปใช้ก็ได้นะ
โอ้ยเหี้ยปืน
ซันเฟอร์
รวยจัดไอ้เหี้ยอะไรเหี้ยเนี่ย
ไอเสื้อผ้าทิ้งไปก่อนนะ
โอ้ชุดเกาะ
เสื้อผ้าทิ้งไปเลย
ถ้าไม่ต้องเก็บใช่
เออเสื้อผ้าไม่ต้องเก็บ
ค่อยมาทีหลัง
ใช่ใช่ใช่
เอายาแล้วกัน
เป็นเยอะมากโอเค โอ
โอเค้
รวยรวยรวย
มีเสียงตีนเดินข้างนอก
2 บาทเอง
มีเสียงตีนเดินเข้ารอบบ้านนะ
โอ้ยไวเต็มวะเนี่ย
ตีปะ
ผม
โอเค เรายังออกไม่ได้ใช่
ออกมาได้แล้วออกมาได้แล้ว
จริงนะโอเค
ดูรอบบ้านให้อยู่
วิ่ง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 
ไปเลยเพื่อน
ไป
แล้วกลับมาเกาะไอ้ตีไปเอาเข้าไปเอาเกาะ
ไประวัง
มีเรามีหอกใส่ว่ามีของใส่ปะเนี่ยไอ้เหี้ย
แล้วเข้าไปทางไหนกันอะ
แกคุ้มจัด
ทำ ไม่ได้
ใส่ไม่กี่ลูกเองวะ
ก็เหลือเก้าเหลือแปดลูก
หืม
เหลือ6 ลูก
ไปไหนไม่ได้เลยเพื่อน
อ้อยประตูนี่
ตีมาตี
เดี๋ยวขึ้นไปช่วยยิงให้เดี๋ยวขึ้นไป
ออกไม่ได้ออกไม่ได้แค่ออก แค่แฉลบปุ๊บกูก็โดนยิงละ
เก็บก่อนมาเก็บของก่อนนะ
ถอนไปหนึ่งหลัง
เฮ้ยใกล้ใกล้ใกล้บ้านมอส
โอ้ย
ตาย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 ตัวเต็มตาย
สวย
มันกำลังขึ้นไปตัวหนึง
เฮ้ยน็อกปะวะเหมือนล้ม
โอ้ยชิต
ไอ้กูออกไปเล่นนอกนะ
อ่า
กูตายช่างมันเพื่อน มันต้องมาเก็บศพไป
ยังไงวะ เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไงเฟรด
ป่วง
ใครตาย
ป่วงเฉย
ไม่รู้
อุ้ยของเยอะมาก
ไปเราเลย
มันเลดบ้านที่เราเลด พี่จิ๊บมา
ตีตีข้างหน้าตี ตาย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 
สุนหมดหรือเปล่า
สวยเพื่อน
91ตาย
โหดนะ
เฮ้ยมีคนลงข้างๆเพื่อน
กระสุน100 กว่า โอ้ยใครเห็นละเห็นละ
คนนึง
ตัวเปล่า
ตัวเปล่า
อ๋อน็อกไปไอ้สัตว์
ไอ้ยิงมาจากไหนวะ
ไม่ทางนู้นนี่หว่าความเพี้ยน
เออหน้ากูหน้ากู เอาไว้เอาไว้เอาอุ้ยอุ้ย โอ้ย
เอาใหม่เอาใหม่
ขอขึ้นได้ไหมบ้านเนี่ยได้ไหมทับช็อปกัน
ใช่ตรงนี้ไหมวะ
เฮ้ยใครกันหน้ากู อุ้ย
โอ้ยไม่ตาย
ไอ้เหี้ยกูทับช็อปอยู่ใจเย็นดิน้องไอ้โล้น
โดนหัวนัดนึง
ใครเขายิงไอ้เหี้ย
ตาย โอ้
เอาไม่ทัน
เล่นเสียงอะเดี๋ยว
เฮ้ยใครวิ่งอยู่ข้างล่างอ่ะ
อ๋อเจอเจอ ตาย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 ไปเลย
ไม่วิ่ง
เหี้ยจิฟฟี่
น่าจะคุณ
ตายหนึ่ง
สวย
ตายหนึ่งไอ้เหี้ยแขนไอ้เหี้ยผ่อน
สวย
กูไล่ยิงไอ้ชุดแก๊ส
เออ
เฮ้ยมีคนขี่ม้าไปหามึงไอ้มอส
อยู่ ตรงไหน
มาร์คหรือจอร์ด
ไอ้มอสไอ้มอส
เจอเจอ เข้าหัว
เฮ้ยโดนตายตายแล้ว
สวยเออสวยเหี้ยสุนกูหมด
ใครเข้าบ้านมาอ๋อ
<laughs> บักเอง
ทำไมชื่อมันขึ้นวะ
บ้านมันไม่ต้อง
บั๊กเหรอมันปิ้งเหรอ
โอ้โหรออะไรล่ะมันเอาสไนมายิงเราเนี่ย
เอ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยใครยิงกูไอ้สัส
ยิงจากไหนวะ
ไม่เราไม่สนว่า
เฮ้ยนู่นนู่นนู่นเห็นบนขา
มันจะมีของไม่มีของ ความสนุก
อุ้ยไม่ตายวะ
เพราะพรุ่งนี้เราอาจจะไม่ได้
อุ้ยหัวเด้งมานึกว่าอยู่
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวก่อนนะรอยิงอยู่ไอ้นี่คือขาหรืออะไรอ่ะไม่ใช่นะ
อยู่ข้างล่างข้างบนวะ
อยู่บนเขาอะล่าสุดที่เห็นอะ
เฮ้ยใครสร้างบ้านหลังนี้นะ
ไม่เห็นเลยว่ะ
ใครสร้างบ้าน
อยู่ข้างล่างมอสเพื่อน
อยู่ไหนกันน่ะ
ใครอ่ะอ๋อเพื่อน
โอ้ยเฮียใครยิงกู
เฮ้ยเอ้ย เฮ้ยอยู่ไหนวะ งงค่ะเฮ้ย
ตาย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 แล้ว
ตายแล้วใช่ไหมโอ้สวย
เฮียสัตว์
I'm kill you. I'm.
ไอคิวเฮียอะไรอย่าบ้า
เดี๋ยว
เลย
เฮ้ยเอาผมขอไอ้นี่เก็บก่อนเหล็ก
ตาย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 
มาร์ค มาร์คเพื่อนตรงนี้
ใครยิง
ตาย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 โอ้ยเฮียก็ตายเหมือนกัน
ไหนไหนไหน
อุ้ย
อะไร
รัฐบาลค่า
ตาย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 
กำลัง
ทำไมดีหล
เฮ้ยมันเปิดประตูมันเปิดประตู
พิษเถอะ
พัง
วงพี่หาย
เฮ้ยไม่โดน
พังแล้วเหรอ
ตายไหนไม่ตาย
เฮ้ยมันโผล่หัวมาแล้วระวัง
ยิงเตียงแล้ว
ตายตายตาย
เอาไปกู้
บนบ้านแล้วมีคนนะ
มันเดินไม่ได้ป้อมเราเยอะอยู่
เปิดทำไมน้องเปิดทำไมหรอ
ใช่มันเดิน